คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่ะฮัลโหลฮัลโหล test test นะครับอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอ่ะได้ละได้ละได้ละทะเลาะกับโปรแกรมนิดนึงนะครับอืมกดอัดไม่ได้นะครับอยู่กับผมนายดี TEEZY นะครับในรายการ TEEZY's Game Channel นะครับก็มาแลกกล่องกันอีกแล้วนะครับอ่ะนะครับกี่กล่องวะผมว่ากล่องเดียวน่าจะได้นะครับก็พอดีเมื่อเมื่อวานเพิ่งแลกไปเนาะไอ้แปดกล่องรวดนั่นแหละนะแปดหรือเก้ากล่องนั่นแหละนะครับก็ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าแลกตอนนี้ได้ไหมแต่ลองดูก่อนก็ อาร์ พี ก็เหลือน้อยแล้วนะครับอ่ะวันนี้กล่องเดียวนะครับอ่ามาดูกันว่ายังไงอืมอ่ะเดี๋ยวรอดูเรื่องตามราคาเลยแล้วกินไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ร้อยห้าสิบอ่ะไม่ใช่สองร้อยสามสิบอ่ะ <laughs> สองร้อยสามสิบก็ได้อ่ะจริงๆก็อยากได้สองตัวนะแค่คอแซควินกับโลกอมิลกาเลนไอตัวที่เหลือนี่ไม่ค่อยอยากได้อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วไฮนูทวิตเต็ดเฟสครับสามร้อย อาร์ พี นะครับนี่ตัวนี้ก็โอเคนะครับอ่ะโปรเจกต์นะโปรเจกต์ทำไมมีแต่คนอยากได้โปรเจกต์ต้องโปรเจกต์โปรเจกต์ปิ๊ปปี้โปรเจกต์ปิ๊ปปี้ Twisted Fate เหมือนกันแทงโก้ Twisted Fate อ่าถ้าจำไม่ผิดร้อยห้าสิบนะ นี่ผมมีแทงโก้อีฟลิน อ่าก็กดเรียงราคา น่าจะ ร้อยห้าสิบป่ะวะน่าจะร้อยห้าสิบแหละ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ง่ายๆสั้นๆนะ พอดีว่า live stream อยู่นะครับ ก็โอเคขอขอกลับไปก่อนนะ พอดีว่าอันนี้แวะมานะ เพราะว่าเพิ่งไปรีเราเตอร์รีเครื่องมานะเขาบอกว่ามันกระตุกนะครับ ก็เออไม่รู้ไงผมก็เลยไปรีเราเตอร์มานะครับอ่าเดี๋ยวจะกลับไป live stream ต่อแล้วโอเคครับ ก็แลกกล่องครั้งนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ กล่องเดียวสั้นๆนะ โอเคครับ ไปแล้วครับ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ